หลังจากที่ได้ทำ top สิบ ของทั้งกองหน้ากองกลางกองหลังไปแน่นอนว่าในวันนี้พวกเราแวดวง Football ก็จะมาปิดท้ายด้วยตำแหน่งสุดท้ายที่สำคัญอย่างผู้รักษาประตู การที่ทีมใดสักทีมมีนายด่านที่หนึบและไว้ใจได้ นั่นจะทำให้ผู้เล่นในเกมรับและตำแหน่งอื่นๆ สามารถไว้ใจได้ว่าประตูของทีมนั้นจะมีการป้องกันที่เหนียวแน่นทำให้ในวันนี้พวกเราแวดวง Football ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนมาดูกันว่า top สิบ ผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้จะมีใครกันบ้าง และก่อนที่เราจะเริ่มคลิป top สิบ เช่นเคย เพื่อไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดใดๆ ผมก็อยากจะขอย้ำอีกรอบว่าการจัดอันดับในครั้งนี้พวกเราไม่ได้เป็นคนจัดอันดับกันเอง โดยจะเป็นการจัดอันดับโดย อี เอส พี เอ็น เอฟ ซี ที่วัดโดยผลงานส่วนตัวและความสำเร็จกับทั้งสโมสรและทีมชาติ ถ้าทุกคนพร้อมและเข้าใจตรงกันแล้ว มาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ อันดับที่ สิบ นิกโป๊ปจากนิวคาสเซิล มูลค่าทางการตลาด ยี่สิบ ล้านยูโร จากตัวเทพในเกมฟุตบอลชื่อดังอย่างฟีฟ่าก็ได้ก้าวเท้าออกมาพิสูจน์ตัวเองกับทัพสาลิกาดงโดยการเป็นผู้รักษาประตูระดับท็อปของศึกพรีเมียร์ลีก โดยช่วงก่อนหน้าโป๊ปเองก็ผ่านการตกชั้นมากับเบอร์ลี่ แต่ด้วยผลงานที่เด่นทำให้นิวคาสเซิลดึงตัวมาร่วมทีม และได้แย่งตำแหน่งประตูมือหนึ่งมาจากมาตินดูบาฟกา ถ้าจะถามว่าโป๊ปนั้นเหนียวแค่ไหนในช่วงครึ่งซีซั่นแรก เขาเซฟจนทำให้นิวคาสเซิลนั้นเป็นทีมที่เก็บคลีนชีทได้มากที่สุดใน ห้า ลีกใหญ่ยุโรป โดยการเก็บไป สิบหก คลีนชีทจะไม่น่าแปลกใจเลยถ้าหากโป๊ปในวัย สามสิบเอ็ด ปี จะพานิวคาสเซิลกลายเป็นยอดทีมได้ในอนาคต อันดับที่ เก้า เอมิลิโน มาร์ติเนส จากแอสตันวิลล่า มูลค่าทางการตลาด ยี่สิบแปด ล้านยูโร ถือว่าเป็นนักฟุตบอลอีกคนที่ประสบความสำเร็จในเส้นทางได้แบบก้าวกระโดดเป็นอย่างมาก เพราะเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้ว ตอนที่เขายังอยู่อาร์เซนอล เจ้าตัวยังต้องเป็นมือสองของบรันเลโนอยู่เลย และแทบไม่ได้โอกาสลงสนามกับอาร์เซนอล ก็จะไม่ได้รับโอกาสจากอาการบาดเจ็บของเลโน มาร์ติเนส เซฟจนพาปืนใหญ่คว้าแชมป์ เอฟ เอ ครับ และต่อมาก็ย้ายไปแอสตันวิลล่าเพื่อโอกาสในการลงสนาม ต่อมาเจ้าตัวก็ได้เป็นนายด่านตัวจริงของอาร์เจนตินาที่เซฟจนพาทัพฟ้าขาวจนได้แชมป์โคปาอเมริกา ต่อมาก็โชว์ลีลาเซฟจุดโทษสุดหนึบจนคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกไปอย่างยิ่งใหญ่ อันดับที่ แปด อารอน แรมสเดล จากอาร์เซนอล มูลค่าทางการตลาด สี่สิบ ล้านยูโร ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง อาร์เซนอลก็ได้สร้างดีลสุดงง จากการคว้าตัวแรมสเดลโดยค่าตัวที่สูงถึง ยี่สิบแปด ล้านยูโร ทั้งๆที่พวกเขาก็มีจอมหนึบอย่างบรันเลโนอยู่แล้ว แต่สุดท้ายแรมสเดลก็ทำให้เห็นแล้วว่าเขานั้นยอดเยี่ยมแค่ไหน โดยการเซฟกระจาย และในฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าตัวก็เซฟซะจนเกือบพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์ลีก แต่ก็น่าเสียดายที่ในช่วงโค้งสุดท้ายนั้นพวกเขาพลาดท่ากันเอง แต่ในทีมชาติอังกฤษทั้งเขาและนิกโป๊ปจะหนึบยังไง ก็ยังไม่ถูกรับเลือกในการเป็นมือหนึ่งของทีมชาติ ก็ต้องมารอดูกันว่าแรมเซลจะได้รับโอกาสจากแกเรต เซาเกตบ้างหรือไม่ในอนาคต อันดับที่ เจ็ด เอเดซอน โมราเอส จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ มูลค่าทางการตลาด สี่สิบ ล้านยูโร เอเดซอนได้กลายเป็นหนึ่งในฮีโร่ของแมนซิตี้ในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับอินเตอร์มิลาน โดยการเซฟลูกอันตรายทั้งหลายที่ทัพงูใหญ่ยิงใส่ จนสุดท้ายเรือใบก็กลายเป็นเจ้ายุโรป เอเดซอนนั้นเป็นนายด่านที่ไม่ได้โดดเด่นแค่ในเรื่องของการเซฟเท่านั้น เพราะเรื่องของการเล่นบอลได้เท้านั้น เขาก็ทำได้ยอดเยี่ยมไม่แพ้ผู้เล่นเอาท์ฟิลด์ด้วยแรงขาข้างซ้ายที่ทรงพลังจนเปิดบอลได้ไกลสุดๆ การออกบอลขว้างก็ยอดเยี่ยม เลยไม่แปลกที่จะทำให้เป๊ป กัวร์ดิโอลานั้น ถึงกับต้องทุ่มเงินให้กับเบนฟิก้า สี่สิบ ล้านยูโรในการดึงตัวเข้ามาร่วมทีม อันดับที่ หก จิอาลูจิ ดอนนารุมา จากปารีสแซงต์แชร์แมง มูลค่าทางการตลาด สี่สิบห้า ล้านยูโร ดอนนารุมาเป็นมือกาวคนหนึ่งที่ถือว่ารันวงการมาอย่างยาวนาน แต่เห็นแบบนี้เจ้าตัวก็เพิ่งมีอายุได้เพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น เพราะเขาก็ก้าวขึ้นมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของ เอซี มิลานนับตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปี ประสบความสำเร็จมาทั้งในนามสโมสรกับทีมชาติ ในบอลยูโร สองพันยี่สิบ เขาเป็นฮีโร่ที่เซฟจุดโทษจนพาอิตาลีคว้าแชมป์ และหลังจากหมดสัญญากับปีศาจแดงดำ เขาก็ย้ายไป เปแอสเช เพื่อไล่ล่าความสำเร็จขั้นต่อไปกับแชมป์ลีกเอิงแบบ สอง ปีติด แต่ล่าสุดเจ้าตัวก็ได้พบเจอเรื่องที่ไม่ดีอย่างการโดนโจรปล้นบ้านและถูกจับมัดไว้พร้อมกับแฟนสาว พวกเราเองก็มาช่วยกันส่งกำลังใจให้เขาผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้กันดีกว่าครับอันดับที่ ห้า จานโอบลัก จากแอตเลติโกมาดริด มูลค่าทางการตลาด สามสิบห้า ล้านยูโร นี่คือหนึ่งในนายด่านที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานกับทัพตราหมี โดยการปกป้องประตูของทีมมาอย่างยาวนาน โอบลักก็ถือว่าเป็นนายด่านที่มีข่าวกับทีมอื่นๆมากมายในช่วงหลายๆปีมานี้ แต่มือกาววัย สามสิบ ปีก็ยังอยู่กับแอตมาดริดต่อไป ถึงในช่วงซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีของเจ้าตัวนัก จากการมีเปอร์เซ็นต์การเซฟเพียงแค่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากลูกยิงทั้งหมด แต่ในซีซั่นที่ผ่านมา เขาก็กลับมาโชว์ฟอร์มได้เหมือนเดิม จากการเพิ่มเปอร์เซ็นต์เป็น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากลูกยิงทั้งหมดอันดับที่ สี่ ไมค์ เมนยอง จาก เอซี มิลาน มูลค่าทางการตลาด สี่สิบห้า ล้านยูโร มือกาวเด็ดปั้นของปารีสแซงต์แชร์แมงนั้น ได้สร้างชื่อให้ทุกคนรู้จักโดยการเป็นนายด่านตัวจริงของลิว ที่โค่นบัลลังก์แชมป์ลีกมาจากทีมที่เห็นเขาเป็นส่วนเกินอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงนี่แหละครับ เขาเป็นผู้รักษาประตูที่มีรูปร่างสูงและตัวใหญ่ การยืนตำแหน่งก็ถือว่าเยี่ยมทำให้เรามักจะเห็นเขาเป็นประตูที่มักจะยืนปิดมุมได้ดี ซึ่งหลังจากที่เจ้าตัวคว้าแชมป์ลีกเอิง เขาก็ได้ย้ายมาซบ เอซี มิลาน และเพียงแค่ปีแรก มินยองก็พาปีศาจแดงดำคว้าแชมป์ลีกได้ในรอบ สิบ ปี ถึงในซีซั่นที่ผ่านมา เขาจะบาดเจ็บจนอดไปลุยฟุตบอลโลก และเสียแชมป์ลีกให้กับนาโปลี แต่ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเขาก็เซฟจนเขี่ยนาโปลีตกรอบ และเข้าไปได้ไกลถึงรอบรองชนะเลิศกันเลยทีเดียว อันดับที่สาม อลิสัน เบเกอร์ จากลิเวอร์พูล มูลค่าทางการตลาด สามสิบห้า ล้านยูโร จากตอนแรกราคา หกสิบสอง ล้านยูโรที่ลิเวอร์พูลทุ่มซื้อนายด่านสัญชาติบราซิเลียนมาจากโรม่านั้นอาจจะดูแพง แต่ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีสำหรับอลิสันนั้นจะเรียกได้ว่าเขาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของลิเวอร์พูลและเจอร์เก้นคล็อปก็คงจะไม่ผิดนักสำหรับหงแดงในช่วงที่พวกเขาไล่กวาดความสำเร็จมามากมาย ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก เอฟ เอ คัพ คาราบาวคัพ ในซีซั่นที่ผ่านมาสำหรับลิเวอร์พูลก็ถือว่าเป็นฤดูกาลที่พวกเขาเจอกับปัญหามากมาย ทั้งอาการบาดเจ็บของนักเตะ หรือฟอร์มการเล่นของผู้เล่นเกมรับที่แกว่งไปจากมาตรฐานเดิม แต่เครื่องจักรสีแดงก็มีอลิสันที่เซฟช่วยทีมมากมายในซีซั่นที่แล้ว ถ้าพูดง่ายๆก็คือ หากพวกเขาไม่มีอลิสัน ลิเวอร์พูลก็คงจะโดนถลุงประตูไปมากกว่านี้อย่างแน่นอน อันดับที่สอง มาร์คอังเดร แทสเตเกน จากบาร์เซโลนา มูลค่าทางการตลาด สามสิบห้า ล้านยูโร การที่มีชื่อของนายด่านจอมเหนียวจากเยอรมันรายนี้มาอยู่ในท็อป ทู ก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลก ถึงในรายการใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก บาร์เซโลนาจะตกรอบแบ่งกลุ่มแบบ สอง ปีติด แต่ในลาลิก้าฤดูกาลที่ผ่านมาจาก สามสิบแปด นัดที่สเตเกนลงเฝ้าเสาให้กับเจ้าบุญทุ่ม เขาก็เก็บคลีนชีทไปมากถึง ยี่สิบหก นัด และเสียไปเพียงแค่ สิบแปด ประตู จนพาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลีกไปได้แทบจะแบบม้วนเดียวจบ โดยวัย สามสิบเอ็ด ปีของสเตเกนนั้น ก็อาจจะถึงเวลาบ้างแล้วที่เจ้าตัวจะได้รับโอกาสในการลงเฝ้าเสาให้กับทีมชาติเยอรมัน เพราะเนื่องจากมือหนึ่งที่ครองตำแหน่งมาอย่างยาวนานอย่างมานูเอล นอยเยอร์ก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับได้รับอาการบาดเจ็บบ่อยขึ้น ก็ต้องมารอดูกันว่าเขาจะได้โอกาสเป็นมือหนึ่งบ้างไหมในการลุยบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ และแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่ง นั่นก็คือ ตีโบ กูตัว จากเรอัลมาดริด มูลค่าทางการตลาด สี่สิบห้า ล้านยูโร ในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของราชันชุดขาวเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นั้นก็พูดได้เต็มปากเต็มคำเลยว่ามือกาวจากเบลเยียมรายนี้เป็นฮีโร่ที่เซฟลูกยิงจากผู้เล่นลิเวอร์พูลลูกแล้วลูกเล่าในรอบชิง และในซีซั่นที่ผ่านมาเขาก็ยังเป็นส่วนสำคัญของมาดริดที่คว้าทั้งแชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ ซุปเปอร์โคปา และโคปาเดลเร ถึงแม้ในรายการสโมสรโลกเขาจะบาดเจ็บจนไม่ได้ลงสนามก็ตาม ซึ่งฟุตบอลโลกนั้นอย่างที่ทุกคนทราบกันดี เจ้าตัวก็ต้องผิดหวังกับเบลเยียม โดยการตกรอบตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่ม แต่ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถึงมาดริดจะโดนแมนซิตี้สุดร้อนแรงเขี่ยตกรอบไป แต่ในเกมรอบรองชนะเลิศเลกแรกนั้นก็เป็นหนึ่งในเกมที่กูตัวเซฟกระจาย จนเสมอกับแมนซิตี้ไปได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งถ้าดูจากฟอร์มของเจ้าตัวในวัย สามสิบเอ็ด ปี ก็คงน่าจะยืนเป็นกำลังหลักในการปกป้องประตูของราชันชุดขาวไปได้อีกนานแน่นอน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิป top สิบ ในแต่ละตำแหน่งจาก อี เอส พี เอ็น เอฟ ซี ถ้าในอนาคตมีการจัดอันดับใดๆ เราก็จะมาทำให้ดูกันเช่นเคยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนอยากดูการจัดอันดับเรื่องไหน ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของพวกเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปจากพวกเรา แวดวงFootballด้วยนะครับ ขอบคุณครับ